ว่ามนุษย์นั้นไม่อาจฉลาดกว่าชีวิตตัวเอง เพราะเราจะได้คำตอบตามหลังเสมอเองกว่าจะเข้าใจพ่ออาจจะต้องเป็นพ่อซะเอง
ถ้าให้น้าเน็กขอใหม่คำตอบเปลี่ยนไหมสมมติว่าพระเจ้าลงมาตอนนี้มีหนึ่งข้อเปลี่ยนจากเดิมไหม
เก็บขวดไป ข้อเดียวเลยฮะผมจะขอพรว่าขอให้ทุกการตัดสินใจของผมนั้นถูกต้องอย่างที่ควรจะเป็นเถอะผมจำได้วันนั้นที่เราวิ่งกันผมมีความสุขกับชีวิตทุกวันนี้มากผมมีความสุขในวันที่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มแก่ลงและผมชอบความเป็นผู้ใหญ่ความแก่มากในแง่ที่ว่าเราได้มีโอกาสเข้าใจในสิ่งที่เราไม่เคยเข้าใจเลยฮะเอวันนั้นเนี่ยเราวิ่งกันผมคุยกับเอว่าความลับของชีวิตก็คือตอนเราเป็นเด็กๆเนี่ย
อืม อืม
เราจะสนใจว่าคนอื่นจะมองเรายังไงมันก็เลยสะท้อนมายังเสื้อผ้าหน้าผมอาชีพการงานกลัวดูไม่ดีเพราะแค่ว่าคนมองเราอยู่แต่พอเราอายุประมาณสัก30เราจะมีความรู้สึกเราจะเหนื่อย
อืม อืม
ที่ต้องทำอะไรตามสิ่งที่คนอื่นมอง
อืม
ช่างแม่งกูอยากจะทำในสิ่งที่กูอยากทำพอจนเราอายุ50เนี่ยเราจะได้คำตอบโคตรเซอร์ไพรส์เลย
อืม
คือ1ไม่มีใครมองมึงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
ไม่มีใครสนมึงตั้งแต่ตอนมึงเป็นเด็กอยู่แล้วมึงแม่งทะเลาะกับความคิดมึงเองมาตลอดืผมว่าจนมีชีวิตมาถึงตอนนี้นะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชีวิตคือการตัดสินใจ
อ ม อืมอืม
คนเราจะดีจะเลวอยู่ที่การตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ถ้ามีเรื่องที่ต้องซ้ายหรือขวาเนี่ยผมว่าชีวิตก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาลจากซ้ายหรือขวา
อืม
คบคนนี้หรือคบคนนี้
อืม อืมอืม
กินนี่หรือไม่กินนี่ทำนี่หรือไม่ทำนี่ทะเลาะกับแฟนโมโหระหว่างเดินออกไปกับตบไปสักเปี้ยงเห็นไหมเรามีเรื่องให้ตัดสินใจทั้งวันน่ะ
อืมอืม มันเหมือนเป็น sliding door ตลอดชีวิตเลยฮะ
ถูกผมกำลังจะยกตัวอย่างนี้แต่ผมมีความรู้สึกว่าผมขี้เกียจอธิบายว่า
อืม
sliding door คืออะไรขอบคุณที่คุณเข้าใจ sliding door เป็นหนังเรื่องหนึ่งของผู้หญิงคนหนึ่ง Gwyneth Paltrow เป็นนางเอก sliding door คือประตูเลื่อนรถไฟฟ้าหนั
ใช่ ขึ้นทันกับขึ้นไม่ทัน
งมันฉายเลยถ้าเกิดมึงขึ้นทันชีวิตจะเป็นยังไงกับขึ้นไม่ทันชีวิตเป็นยังไงคือโชว์สองแพร่งของชีวิตนางเอกตลอดแล้วผมก็ติดปากเรียกภาวะนี้ในชีวิตว่า
อืม
sliding door
อื
มันเหมือนไอ้เหี้ยถ้าเกิดกูทำอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ถ้ากูไม่ทำอย่างนั้นจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยชีวิตคนเราแขวนอยู่บนการตัดสินใจทั้งนั้นถ้าพระเจ้าจะลงมาประทานพรอีกรอบไม่เอาละความสามารถในทุกอย่างเป็นที่รักสุขภาพดีไม่เอาละขอให้ทุกการตัดสินใจของผมถูกต้องเถอะครับพระเจ้าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเนี่ยคือการตัดสินใจ
ม อืม อืมชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้น้าเน็กตัดสินใจได้ดีขึ้นบ้างไหมครับ
ไม่เลย
อืม
ไม่เลยการตัดสินใจไม่อ้างอิงประสบการณ์เลยแต่มันจะเพิ่มระยะเวลาในการตัดสินใจเท่านั้นเองครับเมื่อก่อนเด็กๆนะได้เลยบอกมาโป้งป้างเลยโอเคนู่นนี่พออายุมากขึ้นอะเมลมาแล้วกันเดี๋ยวพี่ดูให้การเนี้ยมันยังนิดนึงเพื่อให้มันแน่ใจที่สุดนะฮะ
อืม ยั้งนิดนึงยั้งนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้ confirm เราว่ามันจะถูกหรือผิดอ่า
ไม่ได้บอกว่ามันดีขึ้นเพราะว่าเรื่องใหม่ๆในชีวิตมันเกิดขึ้นเสมอ ผมว่ามนุษย์ไม่อาจฉลาดกว่าชีวิตตัวเองเพราะเราจะได้คำตอบตามหลังเสมอ
อืม
กว่าจะเข้าใจ พ่ออาจจะต้องเป็นพ่อซะเองกว่าจะเข้าใจว่าคนไหนสำคัญก็จะต้องรอเขาเสียเขาไปก่อนกว่าจะนึกออกว่าเรามีนิ้วก้อยอ่ะก็ต้องรอตอนมันเจ็บมนุษย์ไม่ได้รับการอนุญาตให้ฉลาดแซงหน้าตัวเองคำตอบมาตามหลังเสมอซึ่งเป็นเรื่องที่ผมพบว่านี่เป็นแอ็กเซียมมั้งสัจพจน์นี่เป็นความจริงสูงสุด
อืม อืมอืมอืม พอรู้แบบนี้ก็รู้สึกว่าเราก็ให้อภัยตัวเองได้มากขึ้นนะครับถ้าเราตัดสินใจผิดไปอ่ะเพราะเราไม่มีวันรู้หรอกถ้าเรารู้ว่าอะไรถูกตัดสินใจแบบไหนดีก็คงไม่ตัดสินใจแบบนั้น
พอๆกับเราก็ไม่มีหน้าที่จะต้องมาขอบคุณตัวเองเวลาเราตัดสินใจถูกด้วยเพราะผลมันก็คงจะดีงามตัดสลับถ้าเอไม่วิ่งเอก็อาจจะกลายเป็นคนที่สุขภาพไม่แข็งแรง
อืม อืม อืม
วันนี้เอวิ่งเอเป็นคนสุขภาพแข็งแรงเอไม่ต้องมาแบบแม่ดีจังเลยนะที่ฉันวิ่ง
<laughs>
ดูสิ ไม่ต้องแต่ภาพที่เราเห็นก็คือคนที่ทำไมนะฉันไม่ออกกำลังกายนี่ไงผมมีความรู้สึกว่าเนี่ยน่าเสียดายคนที่น่าเสียดายสุดคือคนที่รู้ทั้งรู้แล้วไม่ทำอ่ะ
อืม
ผมก็จะบอกผู้คนเสมอว่าเฮ้ยมึงรู้อยู่แล้วว่าดีกว่านี้คืออะไรอ่ะอย่าต้องไปพูดกับตัวเองในอนาคตเลยว่าแหมรู้อะไรไม่สู้รู้อย่างนี้อ่ะนึกออกไหมฮะ
อืมอืม
น่าเสียดาย
ครับ